สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวมิถุนราศีมิถุนแล้วก็ลัคนามิถุนนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปความรักประจำเดือนเมษายนค่ะ 2567 เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสถานการณ์ความรักของเพื่อนๆชาวมิถุนจะเป็นอย่างไรกันบ้างก่อนอื่นแม่หมอขออนุญาตตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบกลิ่นกุหลาบนะคะเป็นพิเศษเนี่ยช่องของแม่หมอก็จะมีน้ำหอมกลิ่นกุหลาบค่ะ3กลิ่นกุหลาบแดงกุหลาบขาวแล้วก็กุหลาบชมพูนะคะความหอมระดับพรีเมียมหอมละมุนติดทนนานมากๆเลยค่ะใครที่สนใจนะคะรายละเอียดแม่หมอแปะไว้ใต้คลิปหรือคุณจะแอดไลน์ไปที่ฟินนะคะ5696ได้เลยค่ะสามารถใช้ฉีดพรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ห้องพระองค์เทพที่คุณเคารพได้นะคะแล้วก็ฉีดที่ตัวเราก็สามารถเสริมสร้างเสน่ห์ค่ะเพราะนี่คือเสน่ห์แห่งมนต์ขลังนะคะ พลังแห่งน้ำหอมน้ำหอมมหาเสน่ห์ของแม่หมอนั่นเองค่ะ ไปดูนะคะว่าสถานการณ์ของความรักเพื่อนๆชาวมิถุนเป็นอย่างไรบ้าง ดูพลังงานของคุณก่อนนะคะพลังงานของคุณในตอนนี้เป็นอย่างไร เป็นภาพรวมนะคะเพื่อนๆชาวมิถุน สถานการณ์ของคุณ คุณได้ไพ่ The Magician ค่ะ Death ไพ่ The Moon ค่ะ2ถ้วยนะคะ แล้วก็6ถ้วยค่ะโอเค คืออย่างนี้นะคะ เราต้องขอชี้แจงก่อนนะว่าใครที่มีความรักที่ดีงามความรักที่ดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรรักกันดีนะคะดีมากๆเนี่ยบางครั้ง energy นี้อาจจะไม่ใช่ energy ของคนที่ มีความรักที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีปัญหาอะไรบ้างอุปสรรคอะไรบ้างเพื่อเป็นแนวทางนะให้กับคนที่มีปัญหาแล้วก็อุปสรรคเพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะก็บางทีเนี่ยถ้าคุณฟังพลังงานตรงนี้แล้วไม่ตรงกับคุณคุณก็ไม่ต้องฟังต่อก็ได้เนาะเพราะว่าดีอยู่แล้วก็คือดีนะคะแต่ถ้าพลังงานตรงนี้เนี่ยตรงกับคุณอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณต่อในเดือนเมษายนนะ ถ้าใครหวังที่จะมีปาฏิหาริย์นะคะเช่นสมมุติว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันได้จบกันไปแล้วล่ะแต่ดอกไม้ในหัวใจของคุณนั้นก็ยังบานอยู่นั่นหมายความว่าคุณยังไม่สามารถที่จะลืมได้ หรือบางทีเนี่ยกรณีตรงนี้อาจจะเกิดขึ้นใน2กรณีเช่นสมมติว่าไอ้คำว่าปาฏิหาริย์ของคุณเนี่ยใครที่เจอสถานการณ์ที่บางทีเนี่ยคนที่คุณรักนะคะเขาอาจจะพลัดพรากจากคุณไปคือจากไปแบบไม่มีวันกลับ ถ้าเช่นนั้นก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะแต่คุณก็ยังคงรักเขายังคงคิดถึงเขาดอกไม้ความรักของเขายังคงเบ่งบานในหัวใจของคุณเสมอมันเป็นอะไรที่ถ้าคุณตั้งจิตอธิษฐานถ้าเป็นไปได้คุณก็อยาก จะให้จักรวาลเนี่ยส่งเขากลับคืนมาทั้งๆที่คุณก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกแต่มันก็มีความสุขที่ได้คิดนะคะว่า ถ้าเขากลับคืนมาถ้าเขา ยังคงอยู่ก็คงจะดี ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ ยังคงหม่นหมอง ยังคงเศร้า ยังคงเสียใจอยู่ ยังคงทำใจไม่ได้ ยังคงคิดถึงเขาอยู่นะคะ ยังคงอยากให้เขาหวนกลับมา แต่ทีนี้ ถ้าเป็นกรณีที่ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นได้จบและเลิกลากันไปเรียบร้อยแล้ว เขาก็ยังคงมีชีวิตอยู่ คุณอาจจะยังรู้สึกยังทำใจไม่ได้ คุณอาจจะยังคงรักเขามากมายเหลือเกินนะคะ ถ้าปาฏิหาริย์มีจริง ขอให้ความรักนี้หวนกลับคืนมาได้ไหม มันอาจจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ ทำให้จบความสัมพันธ์นี้ลงไปนะคะ เช่น บางครั้งเนี่ย คืออาจจะมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้น มีมือที่3 มีอะไรบางอย่างที่ คุณเองก็อาจจะรับไม่ได้ เช่นสมมติว่าเขาไปมีคนอื่น แต่เขาก็ไม่ได้บอกคุณ แล้วคุณก็อาจจะมารู้ทีหลัง แล้วคุณก็ทำใจไม่ได้ คุณก็เลยเป็นคนตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์ไป ทั้งๆที่คุณเองก็ยังรักเขามากๆอยู่ คุณเลยยังทำใจไม่ได้ อยากให้ปาฏิหาริย์มีจริง อยากให้เขากลับมาเลือกคุณ อยากให้เขากลับมา อยากให้เขากลับมาไปต่อกับคุณแบบนี้ค่ะ หรืออีกประมาณนึงความสัมพันธ์นี้ถ้าเป็นตัวของคุณเองนะคะ ถ้าเป็นตัวของคุณเองเนี่ย คุณอาจจะ มีคนรักอยู่แล้ว แล้วคุณก็ อาจจะไปมีอีกคนนึง ปิดบังซ่อนเร้นเอาไว้ แล้วเผอิญว่าคนไหนก็ไม่รู้ คนแรกหรือคนที่สองไม่รู้ มารู้ว่าคุณเนี่ยไม่ได้เป็นคนโสด แล้วคนที่รู้ก็ขอตัดจบไปนะคะ แต่ว่าคุณเองนั้นก็ยังคงรักเขามากๆ อยากให้เขาหวนกลับมานะคะ อยากให้ปาฏิหาริย์มีจริง อันเนี้ยมันเป็นไปได้หมดเลยนะ energy ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นจากภาพรวมตรงนี้เนี่ย เราจะมาดูว่าในเดือนเมษายนเนี่ยนะ ไพ่อยากบอกอะไรคะ กับชาวมิถุน 6เหรียญ ไพ่เดอะฟูลค่ะ ไพ่8ดาบ แล้วก็5ดาบนะคะ ได้ไพ่10ไม้เท้า บางครั้งปาฏิหาริย์เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงอะนะ ถ้าคุณคาดหวังว่า คือโอเค คนที่เขาจากคุณไปไม่มีวันกลับคุณรู้อยู่แล้วนะคะ ตรงเนี้ยว่ายังไงมันก็เป็นไปไม่ได้ แต่สำหรับคนที่มีชีวิตอยู่ แล้วคุณก็ขอว่าเนี่ยอยากให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ก็ดูเหมือนกับว่าช่วงนี้คุณต้องโฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงาน การทำงาน ทำงานเยอะๆนะ จะได้ไม่ต้องคิดฟุ้งซ่าน จะได้ไม่ต้องคิดอะไรที่มันจบไปแล้วนะคะ ที่มันไม่สามารถหวนกลับมาได้แล้วเนี่ย ก็ขอให้คุณมาโฟกัสที่การทำงานช่วงนี้ ถ้ารู้สึกไม่สบายใจนะคะ ก็ไปทำบุญทำทาน นะ ไปทำบุญอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสบายใจอะเนาะ การช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาส การได้ไปทำบุญ การได้ไปช่วยเหลือ สรรพสัตว์ใดๆก็แล้วแต่ น่าจะทำให้คุณสบายใจมากขึ้น น่าจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับคุณ ณ ในตอนนี้ เพราะสิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ย สิ่งที่คุณคาดหวังที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย ไพ่แปดดาบออกมาบอกว่า บางทีเนี่ย ความหวังของคุณเนี่ย ถ้าคุณยังยึดติดอย่างนี้ ถ้าคุณยังยึดติดเนี่ย คุณจะหาทางออก คุณจะไม่เห็นแสงสว่าง คุณจะรู้ว่าบางทีมันเป็นไปไม่ได้นะคะ คุณจะต้องแบบ คือคุณอย่าไปยึดติดอยู่กับมันอะ คุณต้องทำใจหรือว่าคิดว่า โอเคละ มันเป็นไปไม่ได้แล้ว คุณต้องเดินหน้าต่อ คุณต้องอดทน คุณต้องเข้มแข็ง ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นนะคะ บางครั้งมันอาจจะเกิดจากตัวคุณ มันจะเกิดจากอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันจบไป ถึงแม้ว่าจะยังรักมากมายอยู่ขนาดไหนก็แล้วแต่นะคะ ไม่อยากให้คุณคิดเข้าข้างตัวเอง ไม่อยากให้คุณคิดว่ามันจะหวนกลับมา เพราะว่ายิ่งถ้าคุณคิด คุณก็จะยิ่งมอง คือเรียกว่าไม่ได้เปิดโอกาสให้กับตัวเอง กับสิ่งใหม่ๆ กับอะไรใหม่ๆเลย คุณต้องอดทนนะ ถ้าคุณยังคงหวง ยังคงแบบ เหมือนกับว่าปิดกั้นตัวเองอะค่ะ อันอาจจะไม่เกิดพลังงานใหม่ๆ ความรักครั้งใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะชาวมิถุน เพราะฉะนั้นช่วงนี้จังหวะนี้ไม่อยากให้คุณคิด ไม่อยากให้คุณปล่อยวางนะคะ อยากให้คุณปล่อยวางเรื่องของความคิดที่ว่า ปาฏิหาริย์ เขาขวนคงนั้นจะหวนกลับมาแบบนี้ค่ะนะคะ ก็อยากให้คุณไปโฟกัสที่การทำงานนะ ถ้าอยากบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมบ้าง ไพ่ The World ค่ะ 8 ไม้เท้า Page of Cups 9 ดาบ The Wheel of Fortune ถ้าคุณเจอสถานการณ์นี้นะคะ เวลาจะเยียวยาให้คุณ ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น ยอมรับในตัวเองมากขึ้น ถามว่าความเครียดนั้นยังคงมีอยู่ไหมอาจจะมีอยู่บ้างแต่ต้องใช้เวลาจริงๆแค่อยากจะบอกให้คุณได้รู้ว่าชีวิตของคุณนั้นต้องหมุนต่อไปต้องก้าวไปข้างหน้า คุณไม่ต้องคิดถึงคำว่าหวนคืนกลับไปหรือย้อนกลับไปหรือให้อดีตนั้นหวนกลับคืนมาเพราะชีวิตของคุณ The Wheel of Fortune คือการเดินหน้านะคะการเดินไปข้างหน้า The World เนี่ยขึ้นมาออกมาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาเนี่ยมันคือการเรียนรู้วันหนึ่งคุณจะทำใจได้คุณจะปล่อยวางได้แล้วคุณจะรู้ว่าการที่คุณอยู่ตรงจุดนี้ไม่รู้แหละทุกสิ่งทุกอย่างมันคือบทเรียนสอนคุณคุณอาจจะเป็นคนถูกคุณอาจจะเป็นคนผิด คุณอาจจะเป็น คนที่ แบบเรียกว่าทำลายบรรยากาศความรักที่ดีงามนั่นเอง หรือแม้กระทั่งคนที่อยู่กับคุณอาจจะเป็นคนที่ทำลายบรรยากาศความรักที่ดีกับคุณเพียงแต่ว่าคุณก็ต้องยอมรับว่ามันเกิดขึ้นไปแล้วและไม่มีวันหวนกลับมา เมื่อคุณตระหนักหรือตื่นรู้ได้คุณจะยอมรับแล้วก็เดินต่อไปข้างหน้านะคะไพ่ The World บ่งบอกถึงคุณจะมีความสุขเมื่อคุณยอมรับได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าคุณจะถูกหรือคุณจะผิดแต่เมื่อคุณยอมรับได้เนี่ยคุณจะรู้สึกว่า มันก็ผ่านมาแล้ว มันหวนกลับไปไม่ได้แล้วยอมรับแล้วก็เดินหน้าต่อไป นะคะเนี่ย แปดไม้เท้าเนี่ยคือการพุ่งทะยานไปข้างหน้าชีวิตของคุณต้องได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆต้องได้พบเจอกับ สิ่งใหม่ๆความรักคุณอาจจะได้เจอกับความรักครั้งใหม่ก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมคะยังไงคุณก็ต้องได้เจออยู่แล้วนะคะแต่คุณบางครั้งเนี่ยก้าวดาบขึ้นมาเนี่ยถ้าคุณคิดถึงเรื่องปาฏิหาริย์ขึ้นมา เมื่อไหร่เนี่ยมันจะทำให้คุณทุกข์ทันทีเพราะฉะนั้นคุณต้องพยายามนะมันเป็นเรื่องที่บางทีเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการพยายามที่จะไม่ให้คิดแต่สุดท้ายแล้วชีวิตของคุณสิ่งที่คุณต้องรู้คือ The Wheel of Fortune คุณต้องเดินทางคุณต้องไปข้างหน้าต่อเมื่อมันหมุนไปแล้วเนี่ยมันหมุนไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันไม่มีทางหวนกลับได้นะคะสำหรับเพื่อนๆชาวมิถุนนะ ขอเปิดเป็นแนวทางให้กับคุณนะคะเรื่องราวของความรักจะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะจะมีรักครั้งใหม่เกิดขึ้นไหมหรืออะไรยังไงแนวโน้มนะคะ แนวโน้มของคุณค่ะ ได้ไพ่7ถ้วยไพ่อยากบอกอะไร อัศวินถือดาบ 4ไม้เท้า ไพ่ The Empress ราชินีถือดาบนะคะ แน่นอนเมื่อผ่านไปแล้วเมื่อช่วงเวลาผ่านไปแล้ว The Wheel of Fortune เมื่อมันผ่านไปผ่านไปอันนี้มันอาจจะไม่ใช่ในเดือนเมษายนมันอาจจะเป็นแนวทางในอนาคตที่จะเกิดขึ้นกับคุณในปีนี้ก็เป็นไปได้แต่ในเดือนเมษายนเนี่ยคือคุณเข้าใจใช่ไหมว่าเป็นเดือนที่คุณจะต้องทำใจปล่อยวางแล้วก็อย่าไปนึกถึงเรื่องราวเก่าๆพยายามคิดว่าสิ่งเดิมๆมันจะไม่หวนกลับมาคุณต้องเดินหน้าต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตนะเพื่อนๆชาวมิถุนตัวของคุณเองนั้น คุณยังมี โอกาส ดีๆในชีวิตที่จะได้เลือกสิ่งใหม่ๆคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ อาจจะมีชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมหรือชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูเข้ามาในชีวิตของคุณแต่คุณต้องเป็น The World ก่อน คุณต้องทำใจคุณต้องไม่ยึดติดคุณต้องปล่อยวางในเรื่องราวในอดีตของคุณให้ได้ก่อนคุณจะเจอคนที่มุ่งมั่นมีความจริงจัง Active Action นะคะ ในชีวิตคือชีวิตมีความกระตือรือร้นคุณจะได้เจอคนที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเนาะสี่ไม้เท้าคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่คุณอาจจะได้เจอคนที่แตกต่างหรือคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนากับคุณก็ได้ แต่ระหว่างคุณกับเขาจะเข้ากันได้เอาเป็นว่าคุณจะโชคดีมากกว่าถ้าคุณรู้สึกว่า อดีตที่ผ่านมาเนี่ย คุณรักเขามากๆนะคะคุณรู้สึกว่าคุณเจอคนที่ดีแล้วคุณรู้สึกว่าคนนี้แหละดีที่สุดสำหรับคุณไม่ว่าสิ่งนั้นจะความพลาดนั้นจะเกิดจากตัวคุณหรือว่า เขาอาจจะไม่ต้องการคุณหรือใดๆก็แล้วแต่แล้วคุณรู้สึกว่าเขาดีที่สุดแต่ขอให้คุณได้รู้นะชาวมิถุนคุณจะได้เจอคนที่ดีที่สุดมากกว่านั้นอีกเพราะคำว่า The Empress ใครที่ได้พลังงานของคำว่า The Empress นะคะเข้ามาเป็นชีวิตคู่ นั่นแหละคือความโชคดีเป็นคนที่เพียบพร้อมสมบูรณ์แบบเป็นคนที่ดีทั้งกายทั้งใจ ทั้งหน้าที่การงานฐานะทางการเงินเพียบพร้อมทุกสิ่งอย่างนะคะกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วคุณจะได้เจอกับคนที่มีระเบียบแบบแผนในชีวิตรักใครก็รักจริงแล้วก็รักมั่นคงแล้วก็ชัดเจนจริงจังมุ่งมั่นถ้าได้รักแล้วจะไม่มีการนอกใจนะคะเขาจะมั่นคงในความรักมากๆ The Empress บวกกับราชินีถือดาบ บ่งบอกถึงคนที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อมรักใครแล้วรักจริงมั่นคงซื่อสัตย์อดทนที่จะอยู่เคียงข้างคุณนะในอนาคตคุณจะได้เจอกับคนคนนี้จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้คุณเนี่ย ปล่อยวางเรื่องราวในอดีตที่มันเกิดขึ้น ถ้าคุณคาดหวังปาฏิหาริย์นะคะปาฏิหาริย์ของคุณปาฏิหาริย์คนเก่าอดีตจะไม่หวนกลับมาแต่ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นคือการเดินต่อไปข้างหน้านะคะก้าวต่อไปข้างหน้าจะทำให้คุณเนี่ยได้เจอกับปาฏิหาริย์ในแบบที่คนใหม่ที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับเพื่อนๆชาวมิถุนนะอ่ะสุดท้ายแล้วนะคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับคุณบ้างคะชาวมิถุน ไพ่มีคำแนะนำอะไรให้กับชาวมิถุนคะ ราชินีไม้เท้า Five of Cups 9ถ้วย ราชาถือเหรียญ แล้วก็9ไม้เท้านะคะ คำแนะนำก็คือให้คุณโฟกัสณปัจจุบันนี้เลยนะคะ ให้คุณโฟกัส ในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ สิ่งที่สูญเสียไปแล้วพังทลายไปแล้ว วันนี้เมื่อคุณได้เข้ามาฟังคลิปนี้ถ้าพลังงานคุณตรง ให้คุณทำใจปล่อยวางว่าโอเค มันไม่สามารถที่จะหวนกลับมาได้ แล้วให้คุณบอกกับตัวเองว่ายังมีความรักดีๆ รอคุณอยู่นะคะ หลังจากนี้ใช้ชีวิตให้มีความสุข อะไรที่เป็นความสุขของคุณอ่ะคุณจงหามานะ คุณจงหามา ทำชีวิต9ถ้วยเนี่ยก็คือความสุข ทำชีวิตให้มีความสุขที่สุดเท่าที่คุณจะมีได้ เดี๋ยวชีวิตของคุณมันจะดีขึ้น เมื่อคุณทำใจได้ยอมรับได้นะคะ ชีวิตของคุณเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงเลย คือจะมั่งคั่งจะร่ำรวย พอชีวิตมันรวยขึ้น รวยขึ้นกว่าเดิมเนี่ย ชีวิตดีขึ้นมีความสุขมากขึ้น คุณก็จะดึงดูด ความรักดีๆเข้ามา คุณจะได้เจอ The Empress ของคุณในเร็ววันนี้นะ ในเร็ววันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะ อันเนี้ยหมายความว่าคุณเป็นผู้ชาย คุณก็จะได้เจอ The Empress ของคุณ หรือถ้าคุณเป็นผู้หญิง The Empress ก็หมายความว่าชีวิตที่ดีงามเนี่ย จะทำให้คุณได้พบเจอกับคนที่ดี คนที่ดีเหมือนกับที่คุณเป็นนั่นแหละนะคะ คนรวย ทั้งรวย ทั้งดี ทั้งเลิศ เข้ามาในชีวิตของคุณ เป็นความรักครั้งใหม่ อาจจะรู้สึกยาก อาจจะรู้สึกเหนื่อยจะเป็นไปได้ไหม แต่ถ้าคุณบอกกับตัวเองว่าคุณต้องทำได้ ถึงแม้ว่ามันจะยากสักเท่าไหร่ แต่วันนี้คุณต้องเริ่มต้นที่จะแบบว่า โอเค ยอมรับว่ามันไม่หวนกลับมาแล้ว แล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองซะนะคะ สิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ เพื่อนๆชาวมิถุน ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยสิ่งที่คุณต้องรู้คือสิ่งที่ดีงามเนี่ยมันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ โอ้ เราได้ไพ่ใต้สำรับด้วยนะ เป็น Ten of Cups เอาเป็นว่าอนาคตของคุณเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ใช่ในเดือนเมษายน แต่อนาคตที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เข้ามารับฟังพลังงานนี้คือความรักนะคะ ไม่ใช่แค่2ถ้วยแล้วนะ แต่เป็น10ถ้วย การแต่งงาน การได้ใช้ชีวิตคู่ ความสุข ได้ใช้ชีวิตครอบครัวอย่างสมบูรณ์แบบค่ะนะคะ มีความสุขอย่างแท้จริง เอาเป็นว่า อะไรที่ผ่านมาก็ขอให้มันผ่านไป อะไรที่มันจบแล้วก็คือจบนะคะ อย่าไปคาดหวังถึงการกลับมาค่ะ คุณต้องเดินหน้าต่อนะชาวมิถุน โอเคเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดแม่หมอก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วค่ะ